น้องแมวขนยาวนะครับ มาอาบน้ำสางขน ตัดเล็บเช็ดถู แต่งขนท้อง ขนเท้าขนก้นนะครับ กับทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ พี่ช่างได้ทำการตัดเล็บแล้วก็แต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พาน้องมาอาบน้ำกัน เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการอาบน้ำน้องแมวขนยาว ตั้งกล้องนี้ก่อนนะ ขึ้นมาหน่อยลูก พรีเซนเตอร์ครับ ขึ้นมาหน่อยครับ อ่า พี่ช่างสางขนให้ก่อนนะ เพราะว่าเวลาที่เราอาบน้ำให้กับน้องหมา น้องแมวขนยาวเนี่ย เราควรจะสางขนให้ขนที่กำลังจะหลุดร่วงออกไปก่อนนะ ไม่งั้นมันจะจับกันเป็นก้อน แล้วก็จะเป็น อ่า แหล่งสะสมของความอับชื้น เป็นก้อนขนสังกะตังได้ในภายหลังนะครับ เราก็จะสางขนให้น้องให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาอาบน้ำกันนะครับ พี่ช่างจะให้ดูการบีบต่อมเหม็นก่อนเลยดีกว่านะ บีบต่อมเหม็นให้กับสุนัขและแมวทุกครั้งที่เราอาบน้ำนะครับ เพื่อที่จะลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับ ต่อมเหม็นก็จะอยู่ตรงก้นของน้องนะ มันจะผลิตสารคัดหลั่งที่มีกลิ่นคาวนะครับ น้องก็จะปล่อยปิ๊ดๆออกมาเวลาที่น้องไปนั่งอยู่บนโซฟา นั่งอยู่ตรงจุดไหนก็แล้วแต่นะ เขาจะวางอาณาเขตนั่นแหละ แต่ไม่ใช่ฉี่ แต่มันเป็นน้ำที่เข้มข้นกว่านั้น แล้วก็มีกลิ่นแรงมาก น้องก็จะป้ายจุดนั้นจุดนี้ อ่าสังเกตง่ายๆว่าคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะมันจะมีกลิ่นติดตัว ก็คือกลิ่นของน้องน้องเองนี่แหละนะครับ เวลาที่เขาปิดออกมาเพื่อที่จะป้ายให้มันมีกลิ่นนะ เอาเลย แค่ แค่จับมันก็จะออกมาแล้วนะ เห็นไหมครับ นี่ เป็นน้ำออกสีเหลืองๆนะ นี่นะฮะ เห็นไหม พุ่งจุดไปแล้ว นี่ โอเค เยอะเลย อันนี้มีความเป็นเข้มข้นด้วยนะ เพราะว่าน้องอาจจะไม่ได้บีบมานานๆนะ ก็จะมีความเข้มข้นคล้ายๆกับครีมเลยทีเดียว กลิ่นก็จะมีกลิ่นคาวนะครับ บีบให้ทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้กับสุนัขและแมวนะครับ ลดกลิ่นคาวติดตัว ไม่ให้มีกลิ่นคาวติดตัวมากจนเกินไปนะครับ อืม เห็นไหม ค่อยๆบีบไล่นะ เราอย่าบีบแรงเกินไปนะครับ นี่นะ โอเค อันนี้คือการสาธิตการบีบต่อมเหม็นให้กับน้องแมวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะล้างออกนะ ตอนที่เราอาบน้ำให้ บีบให้บ่อยขนาดไหนก็อาบน้ำนะครับ ถ้าน้องแมวเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะอาบน้ำประมาณสักสองสัปดาห์ครั้งนะครับ เพราะว่าน้องจะไม่ค่อยสกปรก ไม่ค่อยเปื้อนมาก เราก็จะอาบน้ำให้สองสัปดาห์ครั้ง บางคนก็อาบบ่อย สัปดาห์ละครั้งนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพผิวหนังของน้องด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าอาบบ่อยแล้วเป่าไม่แห้งเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องความอับชื้นนะครับ กลิ่นอับแล้วก็เป็น อ่า ปัญหาเรื่องผื่นแดงผื่นคัน ปัญหาเรื่องเชื้อราหรือว่า อ่า แบคทีเรียต่างๆได้นะครับ ก็ควรจะเป่าให้แห้งทุกครั้งที่เราอาบน้ำนะ แต่ควรจะหมั่นแปรงขนให้น้องนะครับ เพื่อลดปัญหาเรื่อง อ่า การสะสมขนที่ตายแล้วนะครับ จนเกิดเป็นก้อนขนสังกะตังนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ที่ช่วยในการ อ่ ปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันนะครับ แล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องได้ด้วยนะครับ พี่ช่างจะละลายแชมพูก่อนใช้นะ เพื่อไม่ให้แชมพูตกค้างที่ผิวหนังมากจนเกินไปนะครับ ถ้าเราใช้แชมพูเข้มข้นบีบลงไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดการตกค้าง ถ้าเราล้างไม่สะอาดนะครับ อาจจะเป็นผื่นแดงผื่นคันนะครับ ที่ผิวหนังของน้องได้นะ จะใช้เป็นแชมพูยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ เราควรจะ ผสมน้ำก่อนนะครับ ละลายน้ำก่อนใช้นั่นเองนะครับ พี่ช่างก็จะหมักแชมพูไปแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้แชมพูซึมซับเข้าสู่ผิวหนังและขนของน้องได้ดีนะ อันนี้น้องเป็นน้องแมวขนยาวนะครับ เราก็จะหมักแชมพูสองรอบนะครับ ให้แชมพูซึมซับเข้าสู่ผิวหนังและขนของน้องได้ทั่วถึงนะครับ แล้วก็ช่วยนวดไปด้วยเพื่อให้แชมพูซึมซับได้ดีนะครับ แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ช่วยในการปรับสภาพผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องได้ด้วยครับ สนใจผลิตภัณฑ์แชมพูหรือว่าสนใจใช้ใช้บริการอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวนะครับ ร้านเราอยู่ในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ เดี๋ยวพี่ช่างก็จะเช็ดหูให้น้องอีกรอบนึงนะครับ ตอนที่เราสางขนให้เราเช็ดหูเบื้องต้นแล้วรอบนึงนะ น้องจะมีขี้หูที่สะสมค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะใช้เป็น น้ำยาเช็ดหูร่วมด้วยนะครับ เพื่อให้การ เช็ด ช่องหูของน้องน่าได้ดีขึ้นนะครับ ได้สะอาดขึ้น บีบต่อมเหม็นให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเช็ดหูกันแล้ว ขึ้นมาหน่อยลูก เออชอบลงไปข้างล่างจริง อยู่ตรงนี้เกาะอยู่ตรงนี้เลย เราจะเช็ดทำความสะอาดภายนอกให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วก็เช็ดเข้าไปในช่องหูของน้องนะ เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกจากภายนอกเข้าไปในช่องหูของน้องนะครับ อันนี้ขนาดพี่ช่างเช็ดไปแล้วรอบนึงนะ มันก็ยังมีขี้หู สกปรกออกมาอีกนะครับ ทำให้หูดำเลยทีเดียว เดี๋ยวพี่ช่างจะเช็ดภายนอกให้สะอาดแล้วถึงจะเช็ดเข้าไปข้างในช่องหูนะครับ เปลี่ยนสำลีก่อน แล้วก็เช็ดเข้าไปในช่องหู น้องค่อนข้างตัวใหญ่นะ น้ำหนักเยอะเลยทีเดียว เปอร์เซียขนยาว ตอนนี้กำลังจะเข้าหน้าหนาวนะครับ บางท่านก็เห็นน้องหมาน้องแมวขนยาวนะครับ ก็อยากจะตัดขนสั้นให้ก่อนที่จะเข้าช่วงหนาวนะครับ เพราะว่าถ้าขนยาวช่วงหนาวนะบางทีมันก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องสังกะตังนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดในการตัดขนนะครับ ตัดขนก่อนเข้าหนาวนะ เพราะว่าเวลาที่เข้าหนาวขนมันก็จะยาวพอดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปตัดเอาช่วงกลางหนาวอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ น้องหนาวจนเกินไปนะครับ ช่วงที่ยังไม่หนาวจัดแบบนี้ ตัดได้นะครับ จะทำให้ขนยาวพอดีนะครับ พอถึงช่วงหนาวก็ขนยาวพอดีเลย นะครับ ช่วงนี้ก็แนะนำให้พามาร้าน ตัดขนนะครับ ถ้าอยากจะตัดขนให้สั้นแล้วก็ดูแลง่ายนะครับ ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงขนพันกัน ลดการสะสมความร้อนในร่างกาย หรือว่าลดการสะสมเห็บหมัดนะครับ ทรงขนสั้นดูแลง่ายเลยครับ หรือว่าถ้าอยากได้ทรงขนยาวก็ควรจะพาน้องนะครับ มาอาบน้ำตัดขนแล้วก็ให้พี่ช่างสางขนให้นะครับ เพื่อเอาขนสังกะตังแล้วก็ ขนที่กำลังจะหลุดร่วงนะครับ ออกจากตัวน้องนะครับ ไม่ให้มันสะสมเป็นชั้นสังกะตัง ซึ่งมันจะทำให้มีปัญหาสุขภาพของน้องตามมานะครับ สุขภาพผิวหนัง ถ้าสังกะตังเยอะนะครับ มันจะเก็บความอับชื้นไว้ เราอาบน้ำมันก็จะไม่สะอาด มันจะมีกลิ่นอับ แล้วก็ทำให้เป็นจุดฮอตสปอตหรือว่าเป็นปัญหาเชื้อราตามมาได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะอาบน้ำให้น้องรอบแรกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ล้างตัว จากนั้นก็จะหมักแชมพูรอบที่สองให้น้องนะครับ ส่วนแชมพูสูตรสมุนไพรช่วยลดเห็บหมัด ลดผื่นแดงผื่นคันที่อยู่บนตัวน้องได้ด้วยครับ ช่างขอสาธิตเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวทำงานให้เสร็จ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนอยู่ในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ อาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะครับ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับบทนะ เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ ติดต่อที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ส่วนบริเวณใบหน้าที่พี่ช่างยังไม่ราดน้ำเนี่ย เพราะว่าป้องกันไม่ให้น้ำเข้าตาน้องนะครับ เราจะใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดแทนนะ ขี้หูขี้ตาออกให้ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ และได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสานะครับ ตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายกันเร็ว